พอถูกลีพอคาตึกส่งรถถูกลีได้ลุงนี่ว่านะเออ นั่นคือพอได้ได้ส่งรถหมดเขานะเออ หนึ่ง อย่าไปยองอันเปิ้นยองอามเฮานั่นนะหนึ่งนะอันนี้ไอ้ใหญ่นะนะอย่าไปยองอันเปิ้นยองอามเฮานั่นนะ อ่าสองเฮาต้องวนว่าเฮามีกำลังใจเอารถตั้มตุกซุ่งล่ะเฮาต้องวนว่าอ่า เงินพวกเก่ากะกินเบียร์กาเบียร์อันก็ได้ก็ซื้อนั่นแต่มาอยู่ไว้ในรถกาชิลิกันก็ได้กว่า อ่าชื่อมาหลุดนั่นแต่มาอยู่ไว้ในรถอันก็เตหาเอนั่นเอในอันก็ได้กว่าจ้านี่เอนั่นเอในอันก็ได้กว่าติดผู้หญิงเอนั่นเอในเขาตุ่มได้สร้างน้ำมันรถเขากว่าก็ได้ไล่กว่าเลเอนั่นเอแน่นี่ก็เตเลยมาอยู่ในรถนี่ เขามีกำลังใจตัวนั้นนะก้อยก็อย่าไปยั่ว อย่าไปยองความมันเพิ่นมายองอามเฮานั่นเด็ดขาดนะเพราะเพิ่นมาว่าเสีย เสีย เอาเลยเสียเอาเสียมาเมื่อไหร่นะอ๋อรถรถว่าใหม่งานงานเนาะอาซื้อเบียร์เลี้ยงนี่ลัวนี่ ไหนแต่อย่าไปยองกันล่ะนะ เพิ่นว่านะเนาะอ่าสิเหลียวต้องโกงสิเหลียวลงต้องไกล เพราะเพิ่นว่า เพิ่นว่าอาเสียอาบ่เลี้ยงหลวงซื้อเบียร์อีนู่นนี่ก็เขาก็ ไก่ตารถก็เริ่มซื้อก็มีเงินหางหมู่โจก็ออกรถในนี่เฮาหลู่ฮัดว่านะเฮาหลู่ลาดความจริง อ่าเฮาหลู่ยอมรับความจริงนะบ่ยอมรับความจริงอะรถเฮาผ่อนจบแน่ง่ายๆแค่นี้นะอ่าการผ่อนรถนี่นะ ยอมรับความจริง ยอมรับอันที่เฮาเป็นอยู่นั่นเฮาต้องยอมรับมันไลนะเฮาต้องอายมันนะอ่า เพราะว่าย้อนกินเหล้าย้อนกินเบียร์ก็แล้วแต่เอาต่างเหลื่อมซึ่งหมู่หมดจิบๆว่ามื้อแล้วนี่ หากินตาไรตานั่นแค่ไหนก็ในมื้อไหลรถจบนะสุให้กินก็ในว่าไหนต่อเขาแล้วนะ อ่าลองลำลองก็อย่าไปเยอะอย่าไป อย่าไปย่องอันเพิ่นมาย่องอามเฮานั่นนะลองลำลองสอง เขารู้วนว่ารถอยู่ เงินเฮาอยู่ไว้ในรถ พอพอเฮาส่งหมดผ่อนหมดแล้วก็ เฮาได้มีเงินในนั้นน่ะนะเออ อันนั้นนะแล้วก็อย่าไปกับติดผู้หญิง นะ เพราะติดผู้หญิงอันเฮาติเลยเสียเงินจ้อมได้อย่าไปติดละ อ่าพอเตติดผู้หญิงจ้าอันเฮาบ่ได้เสียเงินจ้อมได้ก็เอออันนั้นได้ก็ค่อยว่ากัน นะ อืม ลองตั้งจังไหนกันโอเค ส่งหมดแน่นอนรถอะ เงินอยู่ในรถเป็นออมสินตัวเก่า เป็นปุนพรตัวเก่า เท่ากับว่าตัวเก่าก็เลยมีรถยนต์และอายหน้าอายตาเพิ่น เอี้ยนเอาเฮาผ่อนหลายปีก็ โอเคตามนั้นแต่เพราะว่าเฮา ไล่มานำเลยก็ห้องไกลว่ากันเพราะหามาไล่นำก็ที่จริงได้หนึ่งนำหนึ่งเลียนะเงินนี่นะเก็บไว้ก่อนเฮาเอาไว้มือ มือเฮามีการมีงานนั่นนี่นะนะโอเคเมื่อเฮาอยู่ดีกินหวานที่ไหนมันได้มีลูกเออกำมาเฮาว่าอ่ามื้อไหนก็หามาไล่หมื่นเด้อในของ มื้อไหนก็ตาบไปห้าพันเนี่ยอันไหนห้าพันเนี่ยมันก็ไปถูกก่อนนั่นนะเฮาก็รู้ไว้เมื่อเฮาอยู่ดีกินหวานนี่นะเกิดเฮาก็เหตุการณ์แล้วรถเพิ่นได้มายึดนั่นน่ะนะโอเคตามนั้นนะ